ครับวันนี้ไร่ประณิตาก็พาอัปเดตต้นกล้าสะเดาป่านะครับ ที่ไร่ประณิตาเพาะไว้ประมาณ 20,000 ต้นนะครับ ครับ สำหรับใครที่สนใจ ต้นกล้าไปปลูกนะครับ ช่วงนี้ฤดูฝนนะครับ เพื่อเป็นไม้เศรษฐกิจครับ หรือเพื่อเติมออกซิเจนในอากาศนะครับ ทำให้ร่มรื่นนะครับ ครับก็ตามข่าวว่าซาอุดีอาระเบียต้องการ พันไม้จากไทย 38 ชนิดนะครับ ก็ทั่วโลกประมาณ 50,000 ล้านต้นนะครับก็สะเดาก็เป็นอีกพันไม้ตัวหนึ่งนะครับ ที่เขาต้องการนะครับ ครับสำหรับไร่ประณิตาต้นกล้าช่วงนี้มีนะครับพร้อมส่งนะครับ ต้นเล็กก็ประมาณ 20 บาทนะครับ ไซส์ประมาณ 40 เซนนะครับ 25 30 นะครับ ไซส์30ประมาณเกือบ60 เซนนะครับ สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ ราคาส่งก็ได้นะครับ ก็ส่งแบบเหมาตู้โลพาเลทของไปรษณีย์ไทยนะครับ จะส่งทุกวันนะครับ ค่าส่งก็ตามจริงนะครับ พื้นที่ติดกันก็เช่นสกลนครหนองคายก็800 บาท ภาคกลางก็ 1,700 บาทนะครับ ถ้าพื้นที่ไม่ติดกันในภาคอีสานก็ 1,200 บาท เช่นส่งไปโคราชนะครับ เบอร์โทรสวนก็ 0898419115 นะครับ หรือมารับที่สวนนะครับ ก็พิกัดก็อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ ตำบลช้างมิ่งบ้านหนองเดินนะครับ ได้ทักมาที่เพจไร่ประณิตาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ